ข้อ20นะครับ หน้าที่104ข้อ20 x กำลัง2ลบ 60x บวก882หน้ากำลัง2ลบ2หน้าคือ x หลังคือ2คูณอะไรได้60หลังคิดโดยการคิดว่า2คูณอะไรต่อไปได้60ก็คือ30บวกหลังกำลัง2บวกเข้าไปแล้วลบออก แล้วตามด้วยตัวที่โจทย์มีก็คือ882โอเคนะครับ หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2มีค่าเท่ากับหน้าลบหลัง ทั้งหมดกำลัง2ลบ900บวก882ลบ900บวกกับ882เนี่ยมันจะติดลบ18ติดลบ18มันก็จะกลายเป็น x ลบ30ทั้งหมดกำลัง2นะครับทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ติดลบ18หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำเป็นผลต่างกำลัง2หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2นะครับหลังก็คือ18ก็คือรู้18ทั้งหมดกำลัง2หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ตรงนี้ก็ออกมาเป็น x ลบ30ทั้งหมดกำลัง2รูท18เนี่ยเราทำเป็นรูปอย่างง่ายได้3รูท2รูท18เนี่ยเราทำเป็นรูปอย่างง่ายได้3รูท2ทั้งหมดกำลัง2แล้วมันก็จะเป็นผลต่างกำลัง2ครับหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ได้ หน้า ลบหลัง คูณหน้า บวกหลัง นี่คือข้อ20โอเคนะครับ ทีนี้พอตั้งแต่ข้อ21มันก็จะเพิ่มความยากขึ้นมานิดนึง ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x เนี่ยจะเป็นเลขคี่ พอสัมประสิทธิ์หน้า x จะเป็นเลขคี่เนี่ยนะเดี๋ยว หลังเนี่ยมันจะเป็นเศษส่วนไอตัวข้างหลังจะเป็นเศษส่วน นะครับ เนี่ยไอตรงนี้สัมประสิทธิ์หน้า x มันเป็นเลขคู่ใช่ไหมน้อง พอเราคิดว่า2คูณอะไรเนี่ยมันได้60มันก็จะเป็นจำนวนเต็ม แต่เดี๋ยวพอไอ้ตรงนี้เป็นเลขคี่เช่น มันเป็น11น้องก็ต้องคิดว่า2คูณอะไรได้11 2คูณอะไรได้11ก็คือ11ส่วน2นะมันจะเป็น เศษส่วน นะครับพร้อมนะครับ ลองทำพลางๆครับเดี๋ยวพี่แบงค์อธิบายข้อ22ครับน้อง ข้อที่22 x กำลัง2บวก 5x บวก3น้องๆครับพร้อม หน้ากำลัง2บวก2หน้าคือ x หลังคืออะไร เนี่ยน้อง2คูณแล้วได้5น้องก็เอาไอ้ตัวตรงกลางเนี่ยไปหารด้วย2นั่นเองก็คือเอา5ไปหารด้วย2นั่นเองน้อง เห็นไหม2คูณอะไรได้60น้องก็เอา60ไปหารด้วย2ได้30 2คูณอะไรได้10น้องก็เอา10ไปหารด้วย2ได้5 2คูณอะไรได้5น้องก็เอา5ไปหารด้วย2เนี่ยเศษ5ส่วน2หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2บวกเข้าไปเสร็จทำไมครับลบออก ลบออกเสร็จทำไงครับบวก3หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ปึ๊บ ใส่วงเล็บครับ หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ได้หน้าบวกหลัง หน้าบวกหลัง ทั้งหมดกำลัง2ลบ5กำลัง2ได้25 2กำลัง2ได้4บวกเลข3ไม่มีส่วนคือส่วนเป็น1เดี๋ยวเราจะทำให้ส่วนเป็น4 4 3เท่าไหร่ครับ12ส่วนอะไรครับ12ส่วน4ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น x บวกเศษ5ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2ลบด้วยเศษ13ส่วน4ลบด้วยเศษ13ส่วน4ทำความเข้าใจ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น เดี๋ยวเราจะต้องทำเป็นผลต่างกำลังสองครับหน้ากำลังสองแล้ว ลบหลังกำลังสองอะไรยกกำลังสองได้เศษ13ส่วน4ก็คือรู้13ส่วน2อย่างเงี้ยน้องทำความเข้าใจไหมเริ่มคนที่2ไอยกกำลังสองได้13รู้13ไอยกกำลังสองได้4รู้2รู้4ก็คือ2เนี่ย เปิด หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้า นะ ลบหลัง คูณหน้า บวกหลัง บวกหลัง ทำความเข้าใจหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง มันก็จะกลายเป็น x บวกด้วย5ลบรูท13ส่วน2คูณด้วย x บวกด้วยเศษ5บวกรูท13ส่วน2ปึ๊บจบ นี่คือข้อ22หน้าที่107ข้อ26 x กำลัง2ลบ 9x บวก12หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลัง2คูณเลยได้9เศษ9ส่วน2 2คูณเลยได้9เศษ9ส่วน2หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2บวกเข้าเสร็จลบออก แล้วตามด้วยบวก12ทำความเข้าใจ หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2มีค่าเท่ากับหน้าลบหลัง ทั้งหมดกำลัง2ลบ9กำลัง2ได้81 2กำลัง2ได้4บวก12เฉยๆคือ12ส่วน1 12ส่วน1ท้ายเป็นส่วน4ครับกลายเป็น48ส่วน4ดีมากติดพลัง ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x ลบเศษ9ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2ลบ81บวก48ติดลบครับเอา81ลบ48เหลือ33ส่วน4ปึ๊บ ทำมีแค่นี้ก่อนข้อ26ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x ลบเศษ9ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2อะไรยก2ได้33รู้33ไอยก2ได้4 2ทั้งหมดกำลัง2หน้ากำลัง2ลบหลัง2ได้หน้าลบหลัง คูณได้หน้าบวกหลัง อย่างนี้ครับน้องทีนี้ไอ้ขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายเนี่ยพอน้องต้องการรวบ ตัวส่วนให้เป็นส่วน2ตัวเดียวกันเนี่ย เนื่องจากเครื่องหมายของตัวนี้มันเป็นลบครับพอน้องรวบตัวส่วนให้เป็น2ยาวๆเนี่ยน้องต้องกลับตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก แต่ข้อนี้โชคดีมากเลยถ้าน้องไม่กลับก็ไม่ผิดเพราะว่าถือว่าสองเล็บนี้สลับกันได้ เนี่ยครับน้องดูตัวอย่างในข้อ25เห็นไหมครับพอตรงนี้เสร็จเขาดึงลบออกมาปึ๊บกลายเป็นบวกปึ๊บกลายเป็นลบ เนี่ยครับน้องจริงๆที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้ x ลบเศษ9ลบกลายเป็นบวกรูท33ส่วน2นี่พอเวลาน้องแจกแจงเครื่องหมายลบเข้าไปมันจะกลายเป็นเหมือนเดิม นะครับแล้วตรงนี้กลายเป็น x ลบ9จากเดิมเครื่องหมายบวกปึ๊บกลายเป็นลบ แต่โชคดีมากเลยน้อง ในเรื่องนี้ ถ้าเกิดน้องไม่เปลี่ยนตรงนี้ความหมายคือน้องเขียนนี้เป็นลบเหมือนเดิมแล้วเขียนตรงนี้เป็นบวกเหมือนเดิมก็ไม่ผิดเพราะถือว่าสองเล็บนี้ทำไมกันสลับที่กัน สลับที่กันก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิดแต่น้องสมควรจะรู้ที่ถูกด้วยนะว่าพอเราดึงลบออกมาปุ๊ชตรงนี้กลายเป็นบวกเริ่มการดึงตัวร่วม ดึงลบออกมาปุ๊ชจากเดิมบวกกลายเป็นลบ จบลงไป ทำความเข้าใจ